บ้านกกไม้แดง หมู่ที่ 9 ตำบลดินทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ถือเป็นแบบอย่างที่ชัดเจนของชุมชน ชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเพาะชำกล้าไม้ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหมุนเวียนระดับหมู่บ้าน กองทุนนี้มีบทบาทสำคัญในการจัดหาเงินทุนสำหรับปัจจัยการผลิต โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาแหล่งเงินกู้นอกระบบที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง
เรื่องของการต่อยอดกู้เงินของกองทุนหมู่บ้านไปต่อยอดทุนเดิมมีน้อยนะครับ เมื่อเขาได้รับเงินตรงนี้ไปนะครับเขาก็ได้เพิ่มขยายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตามกำลัง
ได้รับเงินจากกองทุนหมู่บ้านก็มา องค์ประกอบสำคัญที่สุดก็มาซื้ออุปกรณ์ กับเช่นถุงเพาะชำกล้าไม้ และก็ ดินและก็แกบนะครับเอามาส่วนผสมกัน ในการบรรจุถุง เพื่อจำหน่ายให้กับ หน่วย ภาครัฐหรือเป็น บุคคลที่จะปลูกป่านะครับถาวรให้กับประเทศไทย
ข้อดีของกองทุนก็คือได้เพิ่มทุนให้กับสมาชิก เพื่อแบบเพิ่มรายได้กองทุนอะเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็แบบชาวบ้านแบบ ได้เอาไปแบบเพิ่มไอธุรกิจให้กับ การทำงานของเราอะค่ะ
เมื่อรัฐบาลได้นำเสนอนโยบาย SML ซึ่งเป็นการจัดสรรงบประมาณโดยตรงสู่หมู่บ้าน เพื่อให้ชุมชนร่วมกันตัดสินใจ บ้านกกไม้แดง ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มหมู่บ้านขนาดกลาง และจะได้รับจัดสรรงบประมาณ 300,000 บาท ได้เตรียมพร้อมที่จะใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาด